สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาซื้อของใช้ในบ้านนะคะ ถูกและดีต้องที่นี่ค่ะ Aldi ค่ะ ไม้ป้ายข้างหลัง Aldi มันก็เหมือนบิ๊กซี เหมือนโลตัสบ้านเรานะคะ เข้าไปดูกันเลยค่ะว่าจะซื้ออะไรกันบ้าง ไปเลย ไปเลยค่ะ อันดับแรกเลย มีเหรียญบาทนะคะ เหรียญบาท ใส่เข้าไปในนี้ เราก็จะได้รถเข็นมาค่ะ ได้รถเข็นมาแล้ว ไปช้อปปิ้งกันเลย โซนแรกนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นในส่วนของผักผลไม้ค่ะ มาถึงเราก็หยิบกล้วยกันเลยนะคะ ชอบกินกล้วยค่ะ อืม อยากกินองุ่นด้วย เอาองุ่นด้วยดีกว่า ราคาองุ่น สองจุดเจ็ดเก้า เพื่อนๆสามารถคูณราคาจากราคาป้ายนะคะ คูณด้วย ยี่สิบสี่ เพราะว่า เรทเงินดอลลาร์ออสเตรเลีย หนึ่ง บาทไทยเท่ากับ ยี่สิบสี่ เอ่อ หนึ่ง ดอลลาร์ออสเตรเลียเท่ากับ ยี่สิบสี่ บาทไทยค่ะ นี่ค่ะ ผักผลไม้ ดูเลยค่ะ เลือกหยิบกันได้เลยนะ กินผักผลไม้เยอะๆนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดเลือนริ้วรอย กระตุ้นการขับถ่าย มีสารอาหารมากมายเลยค่ะ ช้อปปิ้งกันต่อเลย มีอะไรบ้าง มะเขือเทศ ลูกเล็กลูกใหญ่ สลัดแลคตัส โอ้ย ของโปรดอยู่นี่เอง อะโวคาโด ออฟชอบค่ะ <laughs> อันนี้ลูกละหนึ่งดอลสี่สิบเก้า คูณด้วยยี่สิบสี่นะคะ แตงกวา ฟักทอง กะหล่ำปลี ซูกินี่ ซูกินี่นี่มันเหมือนอะไรนะบ้านเรา เหมือนบวบหรือเปล่าคะ ออฟว่านะ คล้ายๆ <laughs> อ่า แล้วก็อะไร เห็ด เยอะแยะเลยผัก อันนี้ก็จะเป็นสลัดที่เขาทำสำเร็จรูปแล้วนะคะ สามารถซื้อแล้วก็นั่งกินได้เลย หลากหลายมากค่ะผักที่นี่ มาในส่วนของโปรตีนกันบ้าง เนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์ อืม มีวิตามิน บี สิบสอง นะคะ นี่เนื้อออสเตรเลีย ใช่ใช่ใช่ อันเนี้ยค่ะที่มันติด อืม เนื้อออสเตรเลียเป็นเนื้อแบบ เขาบอกว่ามันเป็นเนื้อที่มีคุณภาพที่ดีเลยนะคะ เนื้อ เนื้อที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหมูสับ ห้าจุดสี่เก้า ดอลลาร์ออสเตรเลีย คูณด้วย ยี่สิบสี่ นะคะ เรทเงินตอนนี้ ยี่สิบสี่ เท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์ออสเตรเลีย อกไก่ ทานโปรตีนเยอะๆนะ พวกเนื้อสัตว์ ช่วยฟื้นฟูส่วนที่สึกหรอของร่างกาย เป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากๆเลยนะคะ โอ้ย อุ้ย อุ้ย อันนี้อยากกินอ่ะ ทำไปทำหมูกรอบอร่อยมากเลยค่ะ กระดูกหมูลิฟ ก็จะเป็นพวกไก่ที่แบบมันหมักแล้วสำเร็จรูป ต่อไปก็จะเป็นอาหารน้องหมาน้องแมวก็มีนะ อาหารน้องหมาน้องแมวค่ะ เป็นแซลมอนด้วยนะ แซลมอน แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นพวกนมโยเกิร์ตชีส ยาวไปถึงตรงนู้นเลย เอาก็หยิบชีสไปกล่องหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพวก คุกกี้ แล้วก็อะไรอีกคะ อ่า คุกกี้ แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ ทางฝั่งนี้ มีให้เลือกเยอะแยะเลย ดูตามไปเรื่อยๆนะ ทางริมสุดนี้ก็จะเป็น น้ำผึ้ง อาหารเช้า มีให้เลือกหลากหลายนะคะ อาหารเช้าที่นี่ เพราะว่าฝรั่งที่นี่เขาชอบตอนเช้าก็อาหารเช้านี่เลยค่ะ ง่ายมากเลย ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของขนมกรุบกรอบ เหมือนเลบ้านเรานะคะ ประมาณนั้นนะ ก็จะแตกต่างจากบ้านเราแต่ก็คล้ายๆกันนะคะ มันฝรั่งทอดเนาะ ดูไปเรื่อยๆนะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของถั่วชนิดต่างๆนะคะ ก็จะมีพวกอัลมอนด์แบบ อ่า แบบสดกับแบบที่คั่วแล้ว แมคคาเดเมีย อันนี้แบบน่าจะเป็นแบบอบนะ อัลมอนด์แบบอบแล้ว ถุงใหญ่มากค่ะที่นี่ ถั่วชนิดต่างๆ อ่า ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของมาม่ากึ่งสำเร็จรูป สองนาทีก็กินได้เลย <laughs> มีทูน่าด้วยนะคะ เหมือนปลากระป๋องทูน่าบ้านเราเนาะ โอ้ยนี่เลยอาหารแช่แข็งมาแล้วค่ะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย มีอะไรกันบ้าง อ่า นี่ก็เป็นคล้ายๆ พวกมาถึงติ่มซิมอาหารจีน พิซซ่า ดูไปเรื่อยๆนะ ทุกอย่างคูณด้วย ยี่สิบสี่ ดอลลาร์ออสเตรเลียนะ อ่า หนึ่งบาทเท่ากับ ยี่สิบสี่ ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ โอ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดผิด หนึ่ง ดอลลาร์ออสเตรเลียเท่ากับ ยี่สิบสี่ บาทค่ะ พาย ก็จะเป็น อ่า นี่ก็จะเป็นพายเหมือนกันนะคะ เหมือนพายข้าวโพด พายที่มันขายตามแมคโดนัลด์อะเนาะ นี่ก็จะเป็นพวกไอศครีม ไอศครีมมาแล้ว มีให้เลือกหลากหลายเลย ชอบอันไหนกันบ้างเอ่ย เลือกกันเลย โอ้ย ออฟชอบแบบโคนแบบนี้ มีเป็นแบบพวกคุกกี้ด้วยนะ โอ้ย ช็อกโกแลตของโปรดเลย สุดท้ายก็จะเป็นอะไรเนี่ย ในส่วนของของแช่แข็งทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย อืม คล้ายๆพวกไก่ เค เอฟ ซี พวกลาซานญ่า นี่ก็จะเป็นพวกขนมปังชนิดต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันเลย ถึงเวลาจ่ายตังค์แล้ว ตอนนี้เอากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ยอดรวม ยอดรวมช้อปปิ้งที่ Aldi สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ค่ะ เป็นเงินไทยก็ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ถือว่าไม่แพงนะคะสำหรับสองคนประมาณอาทิตย์อาทิตย์ครึ่งเราก็จะไปซื้อของอีกทีนึง เพราะว่าบ้านเราอยู่อยู่ห่างจากในเมืองประมาณชั่วโมงนึงนะคะ ที่ขับไปซื้อของเนี่ย สองคนไม่แพงค่ะ เจ็ดพัน กว่าบาท สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามอ๊อฟด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ